สวัสดีเจ้าลูกศิษย์แล้วก็ FC สมาชิก GoodideaTV ที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้หมอแก้มมาตอบคำถามสำหรับคนที่สอบถามมาในเรื่องของเบาหวานกับโรคไต หลังจากที่ทำคลิปไปในส่วนของเปิ้นฮ้องว่าสมาคมโรคไตของประเทศสหรัฐอเมริกาที่เปิ้นออกมาเปิดเผยในปีนี้นะเจ้าว่าผู้ที่ไปทำเส้นเพื่อจะเตรียมฟอกไตเปิ้นบอก 9 ใน 10 ก็คือ 90% ของผู้ป่วยมาจากโรคเบาหวาน ว้าว ก็อย่างที่บอกนะ ยาเบาหวานที่พวกเรากินทุกวันนี้มันไม่ใช่ยารักษาโรคเบาหวานนะ ยาเคมีไม่ได้รักษาโรคเบาหวานนะเจ้า แต่ว่ามันช่วยชะลอ เท่านั้นเอง มันช่วยชะลอ มันไปช่วยน้ำตาลช่วยอย่าง แต่ว่ามันไม่ได้รักษาโรคเบาหวาน นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องกินยาเบาหวานตลอดชีวิต คุณหมอให้เรากินเลยกิน 10 ปี 20 ปี 30 ปี บางคนแปล40 ปี มีคนไข้ของเฮานี่มีเยอะมาก แล้วเบาหวานนี่เป็นตัวที่อันตรายที่สุดสำหรับโรคไตเลย เป็นข้อต้องห้ามเด็ดขาดมากที่สุด นอกเหนือจากที่อาจารย์ทำคลิปไปในเรื่องของอาหารแปรรูป คือโรคไตเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 5 ระยะใช่ไหมคะ ระยะ 1 2 3 เนี่ยเรายังมีโอกาสฟื้นฟู คือเอาเป็นว่ามีโอกาสให้ถึง 70% เลย ถ้าระยะ 1 2 3 นะเจ้า แต่ถ้าเราระยะ 4 ระยะ 5 นี่ โอกาสก็จะลดลงมาอีก โอกาสก็อาจจะเหลือสัก 40 30-40% มันขึ้นอยู่กับเพิ่นฮ้องว่าวินัยพฤติกรรมในการกินที่บอกว่า you are what you eat กินอะหยังก็เป็นอย่างนั้น กินอย่างไรได้เช่นนั้น กินน้ำตาล กินหวานก็ได้น้ำตาล กินเปรี้ยว กินส้มก็ได้เปรี้ยวนะคะ กินเกลือก็ได้เค็มนะคะ ซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยมันก็รู้อยู่หรอก ปัญหามันอยู่ที่ว่าเรื่องอาหารการกินเนี่ยค่ะ ขนาดเฮาอู้เรื่องคนลดความอ้วนนะ สองอย่างที่ให้ทำ หนึ่งคือออกกำลังกาย โอ้แม่เจ้า พูดเรื่องออกกำลังกายนี่ <laughs> ไม่มีเวลาสารพัดข้ออ้างอะเจ้า ถ้าเวลาพูดเรื่องออกกำลังกายนะ สอง ปรับอาหารการกิน ข้อห้ามของกินนะมีเยอะเกินไป ยิ่งคนที่เคยกินอย่างแบบสบายเนื้อสบายตัวจนป่วยเป็นโรค บางคนพอป่วยเป็นโรคอีก ห้ามอีกบอกว่าห้ายอมตาย ถ้าเกิดว่าหมอมาห้ามนั่นห้ามนี่ คืออาจารย์นะเป็นหมอที่อเมริกา คนป่วยแล้วก็ดูแลนะ เราจะดูแลแค่พี่น้องไทยลาว ม้ง พี่น้องชาวลาวม้งเนี่ยเป๋นหลักเนี่ย ก็ <laughs> แค่นี้ก็บ่ไหวแล้วเนี่ย คือมันเยอะมากๆ เราจากประสบการณ์ แล้วก็เอาเป๋นว่าคนไทย คนลาว คนม้งก็เหมือนกั๋น ก็คือปัญหาก็คืออย่างไหม เฮากิ๋นข้าวเหนียว โดยเฉพาะคนอีสาน คนตางเหนือนี่เจ้า เฮากิ๋นข้าวเหนียว เฮากิ๋นอะหยัง กิ๋นปลาแดก ปลาแดกเปิ้นเอาป๋าไปจะใดเจ้า ไปดองเกลือ ก็มีเกลือ มีโซเดียมสูงแถม คือไตเนี่ยเจ้า มันกั๋ว กั๋ว กั๋วทั้งน้ำตาล แล้วก็กั๋วทั้งโซเดียม โซเดียมก็คือความเค็ม เอาอู้ง่ายๆ เอาความเค็มนี่เนาะ เอาภาษาตี้เฮาเข้าใจ๋กั๋นง่ายๆ เจ้า ก็คือกลัวความเค็ม เวลามันเค็มเนี่ย โอ้โห มันต้อง ไตนี่เวลามันฟอกมาอย่างเนี้ย มันต้องใช้น้ำ เพราะเวลามันเค็มเนี่ยเจ้า มันดูดน้ำเยอะ แล้วบางคนก็กิ๋นน้ำน้อย ก็ถามว่าวันเนี้ย พวกเราทุกคนน่ะกิ๋นน้ำได้กี่ลิตร ใช่ไหม กิ๋นน้ำวันละอย่างน้อย 8 แก้วอย่างเงี้ย ได้ไหม บ่มี น้ำก็บ่ค่อยกิ๋น พอน้ำบ่กิ๋นเลือดก็หนืด พอเลือดหนืดแล้วก็ไตก็ฟอกลำบากนะคะ ฉะนั้นคลิปเนี่ยอาจารย์จะมาพูดในเรื่องของโรคเบาหวาน ถ้าใครเป็นเบาหวานต้องรีบหายนะคะ แล้วก็หยุดกินยาเคมีได้แล้ว มันมีวิธีการ มันมีการกินอาหาร การใช้สมุนไพร การปรับวิธีการกินทั้งหลาย อันเนี้ยคือสิ่งสำคัญที่สุดเลย เรื่องเบาหวานเนี่ยนะคะ สมาคมโรคไตของประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ว่าคิดว่าหลายๆ ประเทศก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละ บอกแล้วว่าเบาหวานเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้คุณฟอกไต วันนี้คุณปรับพฤติกรรมหรือยัง เลิกกินยาเบาหวานหรือยังนะคะ หมอที่ดีที่สุดในโลกก็คือตัวของท่านเองเจ้า